โอเคสวัสดีครับผมเราอยู่กับเกมอินดี้อีกแล้วนะครับ เป็นเกมชื่อว่า Human Harvest นะครับ เหมือนเป็นการเก็บเกี่ยวมนุษย์ เรื่องราวของเกมนี้นะครับ เขาบอกว่าขณะเราขับผ่านป่าลึกเนี่ยในอลาบามา เราอยู่ที่อลาบามานะครับ อุ้ยอุ้ยตกใจอะไรวะเมื่อกี้รถของเราก็เกิดเสียหลัก เสียเรารถเราเสียกลางดึกเลยนะครับ แต่ว่าโชคดีที่มีฟาร์มอยู่ใกล้ๆ แต่บ้านไร่รกร้างหลังนี้กลับให้ความรู้สึกแปลกๆก็ดูก็รู้สึกแปลกๆเลยนะครับผม เป็นเกมสั้นๆนะครับ ไม่เกิน10 นาที ไปเราไป อุ้ยอะไรอีกวะ <laughs> ตกใจ มาเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ คือรถเราเสียอยู่นะครับ อยู่ๆรถก็เสียขึ้นมาเฉยๆเลยนะครับ ไม่มีขลุ่ยมีปี่เลยนะ อยู่ที่อลาบามา แล้วยังไงต่อ อ๋อ เราลุกขึ้นมาแล้วนะครับโอ้ยภาพชัดมาก ไหนฟาร์มวะนุ่นเป็นสะพาน เฮ้ย คนยืนอยู่ เห็นคนยืนอยู่ว่ะ เดี๋ยวนะ โอเค เราไม่กลับ เรายังกลับไม่ได้นะครับ เราต้องไปหาน้ำมันเติม โอเค นู่นนะผมเห็นคนยืนอยู่ ไกลๆนู่นเลยกางเกงสีขาวนะครับ เสื้อสีน้ำเงินนิดๆหรือเปล่า โอเค เข้าไปแล้ว เป็นฟาร์มนะเนี่ย อ๋อ ที่นี่คือฟาร์ม โอเค เจ้าของฟาร์มหรือเปล่า ทำอะไร อุ้ย มีผีจูออนด้วย <laughs> ที่ผมซูมให้ดู โอเค วันนี้ครับ คุณช่วยผมหน่อยได้ไหม คือรถผมเสีย ทันเวลาพอดีเลย ใช่ คุณมาพอดีเลย อะไรอะเวลาทันเวลาอะไรครับ งานเลี้ยงกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว ฟังนะ ฉันไม่รู้ว่าคุณกำลังพูดถึงอะไร คือผมจะตรวจสอบดูว่ามีใครสามารถช่วยผมได้บ้างไหม การเก็บเกี่ยวมนุษย์ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว คุณไม่ได้จบลงที่นี่โดยบังเอิญ ผู้ชายคนนี้น่าจะบ้า น่าจะ เพี้ยนนะครับ เราไปดูก่อนดีกว่าว่าใครจะมาช่วยเราได้บ้าง โอเค ประตูเปิดให้เราเลย โอเคชายคนนั้นยังอยู่นะครับ เฮ้ย เป็นสัญลักษณ์แบบซาตานอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> ตกใจ อุ้ย ไปเถอะ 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 กลับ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  เจอแบบนี้แล้วไม่น่าจะอยู่หรอกครับ งานเขาจะเก็บเกี่ยวมนุษย์อะไรก็ให้เขาเก็บเกี่ยวไปนะ เราอยู่ไม่ได้หรอกนะ โอ้โหเป็นฟาร์มแปลกๆประหลาดมากเลยอะ แหม ใจเรานี่มั่นคงจริงเลยนะครับ ก็ <laughs> อยากที่จะหาใครสักคนมาช่วย ยังกลับไม่ได้ ต้องเติมน้ำมันก่อน โอเค ผมไม่เข้าไปในนู้นแล้วกันนะ ในฟาร์ม ผมขอไปดูที่นี่ เฮ้ย ผมเจอรถแทรกเตอร์ ต้องระวังนะครับ ไอ้ jumpscare โบบามากเกมนี้ โผล่พรวดพลาดมา หัวใจจะวาย อ้าว เปิดประตูเอ้ย เข้าได้เลย อุ้ย ประตูล่องหนนะครับ โอเค ลายหินก็ดูน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ไม่มีอะไรนะครับ สระว่ายน้ำ ไม่ใช่สระว่ายน้ำดิ ทะเลสาบ เฮ้ย ฝั่งนู้นเหมือนมีบ้าน ไม่ใช่ เป็น โอเค เข้ามาข้างหลังแล้วกันเนาะ ดูข้างหลัง ดูข้างหลัง โอ้ย ห้องน้ำ ห้องน้ำ โอเค แอบเข้าไม่ได้อีก ขยะ โอเค เรามาทำอะไรวะเนี่ย ผมไม่กล้าเข้าไปข้างในนะ ตรงนี้ก็ไปไม่ได้ด้วย คือก็ทำฉากมา เพื่อความสวยงามแล้วกัน แต่ <laughs> ไม่ได้ไปใช้งานจริง เอาว่ะ ผมเจอมีด ไปแล้ว ต้องมีอะไรสักอย่างนะมีดตรงเนี้ย มาดิ เข้าไปเลยนะ หายไปแล้ว หายไปแล้ว โอ้โห ล็อกเรียบร้อย อะไรวะน่ะ ไหนดูซิ ดูชัดๆสิ ดูออกไหมครับว่าคืออะไร ผมก็ไม่มั่นใจ เรา ทำไงอะ โอเค ออกไม่ได้นะครับ ตัวอะไรวะนะ ตัวอะไร ตัวอะไร เอาประตูล็อกแล้ว เราต้องหาอะไรสักอย่างไปเปิดมันนะครับ อะไรวะ เราต้องหาอะไรมาเปิดมัน นี่ไง เจอแล้ว เราเจอแฉลงแล้ว เยี่ยมเลย งัดสิครับ ตัวอะไรวะ ตัวอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยว มีดเอาไม่ได้ อุ้ย มันตามเรามา ตามเรามา ตามเรามา อุ้ย อย่าโผล่อย่างนี้มาบ่อยๆดีวะ เกมมันก็ได้อะไรวะน่ะ ได้น้ำมันแล้ว เราได้น้ำมันแล้วนะครับ โอเค เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ รถเราไปไหน อุ้ย รถเราไปไหน รถเราหาย อ้าว อ๋อ เจอแล้ว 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 เรามาขโมยน้ำมันนี่หว่า เราไม่ได้มาหาน้ำมันนะ เรามาขโมยน้ำมัน โอเค เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วครับ ผ่านแล้วครับ โอเค เป็นฉากจบที่2นะครับ เรา สามารถหนีออกจากฟาร์มได้ โอเค อยู่ๆเราไปขโมยน้ำมันเขานะครับ แล้วก็ ไปขโมยน้ำมันเขา และฉากจบหนึ่งอะ อยากรู้เลยคันนี้อยากรู้เลยอยากรู้ฉากจบหนึ่งขึ้นมาเลยนะครับ โอเครถน้ำมันหมดกลางทางโชคดีจริงมีฟาร์มอยู่ใกล้ๆเราน่าจะไปขอความช่วยเหลือเขาพูดว่าอย่างนั้นนะครับ โอเค และผีจูออนนี่คืออะไรก็ไม่รู้ดูทางขวานะดูอีกทีน่าจะโผล่มาใหม่ก็ไม่รู้นะผีจูออนนี่ผีจูออนนะครับ โอเคคุยไป เข้าไม่ได้ด้วยฮะตรงนี้ อ๋อต้องคุยให้จบก่อน เอา อยากคุยไป โอ้ย คืนที่ดาวเต็มฟ้านะครับฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอ แล้วเบลอไปไกลมองไม่เห็นเป็นเธอ มองไม่เห็นเป็นดาวนี่หว่า <laughs> มั่วไปเรื่อย มีฉากจบ น่าจะ2แบบนะ2/2นะเมื่อกี้ไปได้ยัง ไปได้แล้วนะครับ โอเคเราไม่ไปนะเราไปดูที่ไหนน้ำมันนะเมื่อกี้เห็นถังน้ำมันอยู่ ทำไมรอบนี้ไม่เห็นแล้วอ่ะ อ๋ออยู่ฝั่งนู้นเหรอถังน้ำมันอ๋ออยู่ตรงนี้นะครับ ถังน้ำมันแต่รอบนี้ดันไม่มีเฉยเลยอ่ะ โหเมื่อกี้โคตรฟุกเลยนะครับเจอถังน้ำมันตรงนี้ โอเคเราต้องดำเนินเรื่องไปก่อน แต่เรามีฉากจบหนึ่งจบยังไงอ่ะ หรือว่าต้องโดนจับก่อนนะครับอีกฉากจบหนึ่งโอเคไป โอ้ย ก็ตกกระจายหมดเลย คือเราต้องไปดูที่ไอ้นี่ก่อนนะครับถึงจะมาหยิบแฉลงได้ เห็นนะ แฉลงยังไม่มีโอ้ เราต้องรู้ว่าล็อกก่อนนะครับเราถึงจะได้แฉลง โอเคมันเป็นรูปแบบ ลำดับแล้วกันนะลำดับความ เนี่ยลองดูซิว่าจะจบไหม <laughs> โอเค เข้ามาในนี้แล้วกันนะ มาจ้า เฮ้ยเข้าไม่ได้ ผีเข้า มาในประภาคารไม่ได้นะครับ เราก็ถือว่าอยู่แบบนี้แล้วจบเลยได้ไหม ไม่ได้นะมันรออยู่ข้างหน้า โอเคฉากจบหนึ่งนะครับเราเลยกลายเป็น เราเป็นส่วนหนึ่งของการเก็บเกี่ยวมนุษย์ไปแล้ว โอ้โหจบไปแล้วนะครับกับการเก็บเกี่ยวมนุษย์เป็นเกมอินดี้ที่ สั้นสั้นไปไหนโอเคสั้นอย่างนี้เดี๋ยวผมต่ออีกเกมหนึ่งแล้วกันนะครับผมไปเดี๋ยวไปต่ออีกเกมหนึ่งแล้วกันนะ เกมเมื่อกี้สั้นไปนะเดี๋ยวเรามาต่อด้วยเกมนี้นะเป็นเกม Petsitting น่าจะแปลว่าการดูแลสัตว์เลี้ยงนะครับคือเพื่อนของคุณไม่อยู่บ้านในช่วงสุดสัปดาห์ปล่อยให้คุณดูแลสัตว์เลี้ยงแสนรักของครอบครัวแม้จะมีชื่อเรียกแบบนั้นแต่สุนัขก็เป็นหนอนยักษ์ที่เกลียดชีวิตสัตว์เลี้ยงอะไรสักอย่างนะคำอธิบายงงๆนะ เราดูแลสุนัขให้ดีแล้วหวังว่าคุณจะได้อยู่เคียงข้างเขาเนี่ยเหรอสุนัขเหมือนหนอนน้อยนะครับหนอนน้อยที่ไม่น้อยเท่าไหร่ โอเค มี Exclusive ด้วย อะไรสักอย่างนะไปเลยนะครับ เรามาดูแลหนอนน้อยกัน อันนี้เพื่อนเราเหรอ ส่งข้อความมา ขอบคุณที่ดูแลสุนัข <laughs> สุนัขใช่ไหม ขอบคุณที่ดูแลน้องหมาให้ในอาทิตย์นี้ มีสิ่งที่ต้องทำอยู่บนตู้เย็น ทักทายเจ้าน้องหมาก่อนเลยนะ ช่วงนี้เขางอนบ่อยมากในความคิดของฉัน ฉันวางส่วนผสมไว้รอบๆครัวเวลาที่อยากทำอาหารนะครับ เหรอ โอเค อยู่ตรงตู้เย็นนะครับ ไหน ทักทายก่อน เฮ้ย นี่มีรูปภาพด้วยนะครับ นี่ดูดิ น้องหมาของเขาอะ หนอนชัดๆ หนอนอะไรเขาเรียกอะไรอะ หนอนผีเสื้ออะไรประมาณนี้ครับ อย่างเหมือนเลย ไหนอะทักทาย อ๋อ อยู่นู่นนะครับ โอเค หูย น่ากลัวเว้ย รายการสิ่งต้องทำเดี๋ยวทักทายก่อนนะ ทักทายก่อนเลย สวัสดี โอ้โห โคตรน่ากลัว โอเค หวัดดี หวัดดี ฉันจะมาดูแลเธอนะ สิ่งที่ต้องทำนะครับ เราทำอาหาร เราพาน้องหมาไปอาบน้ำด้วยเหรอเนี่ย จริงดิ พาน้องหมาไปอาบน้ำนะครับ แล้วก็พาน้องหมาเข้านอน แล้วเราก็นอนบนโซฟานะ โอเค ทำอาหารเย็นนะครับ พาน้องหมาอาบน้ำ พาน้องหมาเข้านอน แล้วก็นอนโซฟา ทำอาหารก่อนแล้วกัน ทำอาหารให้น้องหมาหรือให้เรา โอเค เอาละ ทำอาหารก่อน เอาละ ใส่เข้าไปเลย ส่วนผสม ไม่ใช่ เตรียมของก่อนเหรอ อ๋อ โอเค ดูก่อนนะ ถ่านเหรอ แบตเตอรี่นะครับ แล้วยังไงต่อ อ๋อ วางของทุกอย่างไว้ที่นี่ โอเค เยี่ยมเลย เปิด ใส่ของทุกอย่างลงไปใน หม้อใช่ไหม โอเค ใส่ลงไป ใส่ลงไป หืม เสียงอะไร อุ้ย อุ้ย โอ้ย โอ้ย ใจเย็น ใจเย็น โอ้โห ตกใจ น้อง น้อง ใจเย็นนะ น้องนะ น้องนะ ตกใจนะ เอาถ่านไปด้วย เอา โอเค start cooking ใส่ถ่านเฉย เอาไปไหนแล้ววะ โห รอกินข้าวแล้วอะ โอ้ย <laughs> ตกใจ ตกใจไปอีก เรากินพร้อมถ่านด้วยนะ เหรอ น้องชอบเหรอ เฮ้ย ทำไมมีเสียงติ้งเลยอะ นี่ก็เวฟเลย เอา เอามาแล้วจ้า อาหารอย่างอร่อยไปเลย แล้วไงต่อ กินเลยไหม อ๋อ เรานั่งกินกับเขาด้วยนะ นั่งกินด้วยกันเลย แต่ปัญหาคือมันใส่ถ่านด้วยเนี่ยสิ อ๋อ โอเค เอา โอ้ โอเค เดี๋ยวนะกินไปก่อนนะให้เขากินไปก่อนแล้วกันนะครับ เราจะหยิบน้องมาทำอะไรไปอาบน้ำเหรอ อาบน้ำตรงไหนวะ โอเค ห้องอาบน้ำ เอาล่ะ เดี๋ยวเปิดน้ำรอก่อนไหม เปิดน้ำ ไม่ได้เหรอ โอเค อันนี้ห้องนอนนะครับ อาบน้ำเสร็จก็พาน้องเข้านอน กินเสร็จยังอะ ไหนดูซิ อร่อยไหมจ๊ะ แล้วชื่ออะไรเนาะ น้องชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ พอแล้วมั้ง พอเหอะ ไปไป โอ้ย น่ารักจังเลย น่ารักมาก น่ารักมาก โอ้ย จ้าจ้าจ้า เดี๋ยวไปอาบน้ำนะจ๊ะ แหม น้องก็น่ารักมากเลยนะคะ <chuckles> น่ารักสุดๆ โอ้ย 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 โอ้โอ้ โอ้ย โอ้ย เหมือนโดนน้องกินเราเลยไงไม่รู้ เอาอาบน้ำไป โอ้โห โอเค โอ้โห เหมือนเราโดนกินนะเมื่อกี้ โอเคไหม เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วนะ โอเค เสร็จแล้ว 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 พาน้องเข้านอนต้องเป่าให้แห้งด้วยปะเนี่ย โอ้ใช่นะครับ เอา โอ้โห เสร็จแล้วเหรอ โอเค อย่ากัดนะ อย่ากัดนะ เดี๋ยว โอ้โห โคตรหวาดเสียวเลย ไปนอน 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 นอนแล้วไง อย่าเพิ่งทำอะไรฉันนะ เอา โอ้ย โห เลี้ยงยากจริง เอาละห่มผ้าเรียบร้อย โอเค หมด1วันแล้วนะครับ เราเหมือนโดนกินไปหน่อยนึง เราไปนอนโซฟาดีกว่า ให้ ทำไมมันสมจริงเหลือเกิน ให้น้องหมานอนที่นอนนะครับ แล้วก็เจ้าของนอนโซฟา แหม่ <chuckles> โอเคแหละ เดี๋ยว ผมไม่โอเคเท่าไหร่ กลางคืนกลัวจะออกมา โห แสงเข้า แสงจากไหนวะเนี่ย โอเค นอนแล้วกันนะ โอ้ย หมด1วันแล้ว เช้าเช้าน้องหมาต้องมาเลียหน้าเราไหมเนี่ย <chuckles> เกิดอะไรขึ้นอะปวดฉี่เหรอ เราน่าจะปวดฉี่นะครับ โอเค ฉี่ปวดฉี่ ไม่เหรอเรามาทำอะไรอะ เราตื่นมาทำไมตอนนี้ หิวข้าวเหรอ ผมไม่กล้าเข้าไปห้องน้องอะกลัวไปกวนน้องนะ โอเค ตอนกลางคืนก็บรรยากาศก็ได้อยู่นะครับ แอบน่ากลัวนิดๆเอาล่ะ เอาโหนอนดิ้นนอนดิ้นผมผ้าให้น้องหน่อย โอเค อ๋อตรวจดูน้องว่ายังปกติดีไหมเฮ้ยสัญญาณเข้า อ๋อโทรศัพท์เพื่อนเรา โทรศัพท์เพื่อนเรานะครับอ๋อทักทายเรามาเรื่อยๆเลยนะตอน สี่ทุ่ม50ก็ทักทายเรามานะ เราเหรอไม่ใช่ วันนี้ เราชื่ออะไรสักอย่างนะครับ อิมาโอะหรือเปล่า ทุกอย่างโอเคไหม ก็ดีนะ ก็ดี ไม่น่าจะมีอะไร โทรหาเลยเหรอ เราโทรคุยเลยนะครับ อ๋อถ่ายรูปให้ดูด้วย อ๋อถ่ายรูปส่งไปให้ดูนะครับ โอเค น้องหมาเพิ่งกัดฉันเมื่อกี้แล้วตอนนี้ก็ เอาไปไว้ที่เตียงแล้ว ฉันควรทำยังไงดี โอเค เพิ่งกัดฉันเมื่อกี้นี้ ตอนนี้นอนอยู่อย่างสบายใจเลย กัดรุนแรงด้วยนะครับ เราไม่รู้ทำยังไงนะอ๋อโถเอาละมาละ ส่งข้อความมา <laughs> ใช่ บางครั้งเขาก็ทำแบบนั้นน่ะแต่ก็ต้องกังวลนะไม่ต้องกังวลเขาแค่ฝันร้ายและต้องการยานอนหลับฉันคิดว่าฉันไปอยู่ในครัวนะ เหรอยานอนหลับเนี่ยเหรอ มียานอนหลับในครัว หมายถึงให้เรากินเหรอหรือว่าไง โอเค ไหนวะยานอนหลับอ๋อนี่ไง โอเค เอาไปให้น้องใช่ไหม จัดให้น้องกินเลยนะครับยานอนหลับ อ้าว เชิญกินให้หนำใจ โอเคป้อนยานอนหลับนะครับป้อนละ น้องจะได้ไม่ฝันร้าย โอเค ทำไมเอายานอนหลับให้หมากินแต่ปัญหาคือไม่เหมือนน้องหมาเท่าไหร่น่าจะ อดทนต่อยาพวกนี้ได้นะครับ โอเค เราก็นอนไม่หลับเหมือนกัน เราคงไม่กินหรอกใช่ไหม <laughs> อย่านะของน้องเขานะ ฉันก็นอนไม่หลับเหมือนกันทำยังไงดี อย่านอนเลยเหอะ โอเค วางของวางยานอนหลับไว้ข้างๆหัวเตียงนะครับ ใครเปิดทีวีอีกเนี่ยโอ้โห กว่าจะหลับได้ โอ้ยช่างเหอะเฮ้ย เสียงอะไร เอ้าโห น้องจะมาเล่นทำไมเนี่ย โอ้ง่วงอุ้ยอะไรอะ มนุษย์ เรียกเราว่ามนุษย์ ใช่ ฉันมนุษย์เอง คุณ ดูดีนะ ฉันต้องการความช่วยเหลือจากนาย ได้โปรด ฉันเกลียดที่นี่ ฉันต้องการหนี คุณจะช่วยฉันไหม ทำไมเสียงดนตรีน่ากลัวจังเลย ฉันต้องการบางอย่างจากคุณ ฉันต้องการโทรศัพท์ของคุณ ฉันต้องการยานอนหลับ เดี๋ยวก่อน คุณกินยานอนหลับของฉันไปบ้างไหม อะไรนะ คุณทำอย่างนั้นเพื่ออะไร ฉันยังต้องการแชมพูและครีมนวดผมด้วย โอเค ช่วยฉันแพ็คพวกนั้นสิ่งของพวกนั้นที แล้วฉันจะออกเดินทางในตอนเช้า เราคุยกับน้องหมาเนี่ย อีกด้วย อะไรสักอย่างนะครับ ฉันขอโทษที่กัดคุณเมื่อกี้ โอเคแล้วเจอกันตอนเช้านะ อะไรวะเนี่ย คุยกับน้องหมาเป็นตุเป็นตะเลยนะครับ เรากินยานอนหลับเข้าไปด้วย เราอาจจะแพ้ยา ฝันแน่เลยฝันเป็นตุเป็นตะแน่เลย เป็นเรื่องเป็นราว โอ้ย หลับสบายจริง ฝันว่ามีทีวีเปิดเองเอ้า เตรียมของเหรอ โอเค เตรียมของที่ว่าทั้งหมดเลยนะครับ ยานอนหลับ แชมพูด้วย โอเคแชมพู แล้วก็ยานอนหลับอยู่ไหนอะ มีอะไรอีกไหมเอาอะไรไปอีกไหม โอเค <chuckles> เผื่อให้ประตูชนตัวเอง รอแป๊บ ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับน้องเนี่ย จะออกไปพร้อมกัน นี่ไงยานอนหลับ วางไว้เมื่อคืนนี้ โอเค แค่นี้ป่ะ มี เอาอาหารด้วยไหม ไม่ต้องใช่ไหม โอเค เอาไปแค่ยานอนหลับกับ แชมพูแล้วกัน เหมือนเป็นของจำเป็น เอา <laughs> มีเสียงด้วย ฉันต้องยืมโทรศัพท์ของนายด้วย เอา ขอบคุณ โอเค ไปเลยไหม ไปเลยไหม เอา โอ้โห น้อง น้อง น้องออกจากบ้านไปแล้ว เออว่ะ เราฝันอยู่ปะเนี่ย โอเค ฉันกลับไปนอนดีกว่า เหมือนเราจะฝันไปนะครับ โอเค เอา โอ้ <laughs> น่าจะฝันแหละ น้องหมาอยากออกจากบ้านได้ยังไง กลางคืนอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวนะ เราควรจะเอาเศษอาหารที่เหลือไปแช่ตู้เย็น อ๋อ โอเค เศษอาหารที่เหลือก็ในนี้สิ โอเค แล้วเพื่อนจะไม่ว่าเนี่ยเพื่อนไปตั้งอาทิตย์หนึ่ง น้องหมาก็ไปไอ้นี่แล้วนะครับ ไปอยู่ที่ไปข้างนอกเลยนะ เฮ้ย แล้วเราอาจจะอธิบายเรื่องทั้งหมดนี้ยังไงก็ไม่รู้นะครับ เอาละ เฮ้ย เฮ้ย อะไร เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นข้างนอกนั่น นั่นอะไรวะ อยู่ข้างนอกเหรอ มองไปดูสิ เฮ้ย มีแสง เฮ้ย น้องหมา น้องหมากับ กระเป๋าของเขา Petsitting โอ้โห จบแล้วนะครับ การเลี้ยงน้อง การเลี้ยงน้องก็ไม่ได้น่ากลัวเสมอไป แต่ก็ไม่น่ารักเท่าไหร่ จบแล้ว โดน ดูดไปแล้วนะครับ จากสิ่งที่อยู่ต่างดาว ก็ไม่ใช่ สัตว์เลี้ยงที่ปกติเท่าไหร่หรอกครับ เป็นหนอนตัวยักษ์ เอาง่ายๆครับ เลี้ยงหนอนตัวยักษ์ แล้วก็น่ากลัว แล้วเผลอมากัดเราอีก โอ้ย นึกว่าเราจะเป็นอะไรไปแล้วนะครับ โอเค ก็จบแบบนี้ไหม ไม่รู้นะครับ ไม่รู้จะตัดจบให้เราเลยหรือเปล่า จบไปแล้วนะครับผมกับเกม Petsitting เป็นเกมเลี้ยงสัตว์ที่แปลกแหวกแนวดีเหมือนกัน ก็ สรุปคร่าวๆเลยนะครับ สัตว์ตัวนี้นะครับหรือน้องหมาที่เพื่อนเราบอกเนี่ยเป็นสัตว์ต่างดาว ซึ่งเขาก็อยากกลับบ้านต้องการโทรศัพท์มือถือครีมอาบน้ำนะครับ แล้วก็ ยานอนหลับ น่าจะนอนเป็นคนเป็นน้องที่นอนหลับยากนะครับ โทรศัพท์มือถือน่าจะไว้ติดต่อกับยานแม่ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ โอเค ก็จบไปแล้วครับเกมสั้นๆ 2 เกม หวังว่าทุกคนคงชอบใจนะครับ แล้วถ้าผมมีเกมอะไรที่มันดูน่าสนใจอีกหรือว่าเกมสั้นๆเนี่ยอาจจะเอามารวมกันแบบนี้บ้างนะครับผม โอเคแล้วพบกันใหม่นะครับในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณอีกครั้ง บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ